สวัสดีครับ พบกับผมบอลกับช่อง Pookphan Family ในเกม Heir of Light
ใน part นี้ มาที่
Dungeon Gear อย่างที่ผมเคยเล่าใน part ต้นๆว่าศักยภาพใน dungeon ของผมอะ สูงอยู่ใน Dungeon Gear และ Dungeon Gear ก็แบ่งออกเป็น2ดัน ที่ให้ประเภท2ประเภทมี Omen กับ High เดี๋ยวผมจะมาต่อสู้ทั้ง2อันให้จบ ในชั้นที่ 11 และ 12 ทั้ง 2 อันนะครับ มาดูใน Omen ชั้นที่ 11 เป็น monster ธาตุน้ำ วิธีการต่อสู้ควรใช้ monster ธาตุ สีเขียว ไอ้ธาตุอะไรเนี่ยธาตุลม ต่อในชั้นที่ 12 ครับ ชั้นที่ 12 เป็นธาตุ ลม ธาตุสีเขียว ไอ้ธาตุใบไม้นี่ พูดผิด ก็ monster ผมได้จัดไว้เรียบร้อยแล้ว ในการเลือก monster ในของ High ไม่ควรเลือก monster ที่มีการโจมตี ที่ไม่สน defense เน้นการโจมตีที่ เน้นความเร็วอย่าง สายที่เป็น โจมตีตามค่า SPD หรือค่า Attack น่าจะเหมาะสมกว่าในการสู้ใน dungeon นี้ โอเคครับมาดูการต่อสู้ในชั้นที่ 11 ของ High ครับก็จบไปแล้ว ในการ ต่อสู้ใน Dungeon Gear ของโอเมนและไฮทั้ง 4 ชั้นทั้ง 11 โอเมน 11 12 ไฮก็ 11 12 ชนะไปด้วยดี และยังไม่มีของถูกใจอย่างที่เห็นผมกด ขายส่วนใหญ่ ก็สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กับผม ในช่อง Pookphan Family ทาง YouTube สวัสดีครับ